โซเชียลมีเดียต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อชีวิตของแม่หญิงลี หรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เน็ตไอดอลที่เคยสร้างปรากฏการณ์ความดังจนเป็นกระแสไปทั่วประเทศกำลังเผชิญกับมรสุมครั้งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตต้องพลิกผันอย่างสิ้นเชิง จากจุดสูงสุดที่เคยมีชื่อเสียงและเงินทอง ตอนนี้กลับกลายเป็นคนไร้บ้าน และต้องอาศัยอยู่ในห้องเช่าประเด็นที่สร้างความตกใจนี้ถูกเปิดเผยโดยเพจดัง จอกจอกที่ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าชีวิตของบังลี หรือแม่หญิงลีได้เปลี่ยนไปอย่างหนัก หลังจากที่เธอได้นำบ้านไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อนำเงินไปใช้จ่าย จนสุดท้ายไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ทำให้บ้านหลังดังกล่าวถูกยึดไปในที่สุดย้อนรอยชีวิตที่เคยรุ่งโรจน์แม่หญิงลี หรือนายบุหงาวลัยคงขวัญ แจ้งเกิดจากคลิปวิดีโอตลกสุดฮาที่สร้างสรรค์ร่วมกับอีทิพย์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทโดยคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นและเป็นธรรมชาติทำให้เธอได้รับฉายาว่าพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์และโด่งดังเป็นพลุแตกในช่วงเวลาสั้น เพียงไม่กี่ปีจากผู้ช่วยพยาบาลในจังหวัดปัตตานี เธอก้าวขึ้นมาเป็นเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามนับล้าน มีงานโฆษณาอีเวนต์และงานในวงการบันเทิงเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอมีรายได้และชื่อเสียงอย่างมหาศาลวิกฤตหนี้สินและชีวิตขาลงอย่างไรก็ตาม ชีวิตในวงการก็เหมือนกราฟที่มีขึ้นมีลง เมื่อกระแสความนิยมเริ่มแผ่วลง รายได้ก็ลดน้อยถอยลงตามไปด้วย จนในที่สุดก็ไม่สามารถแบกรับภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป ข่าวการเงินที่ขัดสนของแม่หญิงลีเริ่มปรากฏให้เห็นมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว เมื่อเธอเคยเกือบต้องเสียบ้านไปแล้วครั้งหนึ่ง เพราะไม่มีเงินจ่ายหนี้เดือนละ สองหมื่น บาท ซึ่งในครั้งนั้นน้องชายของเธอต้องเข้ามาช่วยเหลือและย้ายมาอยู่ด้วยกันแต่ความช่วยเหลือก็เป็นเพียงการยืดเวลาออกไปชั่วคราว เมื่อปัญหาทางการเงินยังคงสะสม สุดท้ายครอบครัวก็ไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้อีกต่อไป ทำให้ต้องแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง และแม่หญิงลีก็ต้องออกไปเช่าห้องพักอยู่เพียงลำพังแสงสว่างปลายอุโมงค์แม้ชีวิตในช่วงนี้ของแม่หญิงลีจะอยู่ในช่วงขาลง แต่ก็ยังคงมีแสงสว่างเล็กๆ ให้เห็นอยู่เสมอ ล่าสุดมีข่าวดีแว่วมาว่ามีงานแสดงภาพยนตร์ติดต่อเข้ามาให้เธอพิจารณา ซึ่งหลายคนต่างก็ลุ้นและเอาใจช่วยให้เธอคว้าโอกาสนี้ไว้ เป็นเหมือนโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้เธอกลับมาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง ในวงการเรื่องราวของแม่หญิงลีเป็นบทเรียนที่น่าเศร้า และสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต จากการมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักของคนทั้งประเทศ สู่การเผชิญกับมรสุมชีวิตที่ต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์อีกครั้ง อย่างไรก็ตามกำลังใจจากแฟนคลับและโอกาสที่กำลังจะเข้ามา อาจเป็นพลังที่ช่วยให้พระมหาเทวีเจ้า ผู้นี้สามารถก้าวผ่านวิกฤต และกลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้อีกครั้งในอนาคต